ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีวันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่มาเที่ยวค่ายที่มารับนกเองที่โทรมาสอบถามครับที่โทรมาปิดก็ขอขอบพระคุณมากครับนี่ครับวันนี้เอาเจ้า บิ๊กที่หลุดจองครับนี่ครับ เสียงใหญ่คารมดีครับตัวนี้ก็ หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยครับก็ FC กลัวบอก โอ๊ก กลัวจะใส่พเนียดไม่ร้องหมอไม่ต้องกลัวครับนี่ครับนี่ครับก็วางไว้กับต้นไม้นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับเก่าๆจวดๆมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับนี่ จิกไปร้องไปครับจิกไปร้องไปครับ นี่ไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับนี่ครับ ส่งได้ทั่วโลกทั่วไทยทั่วประเทศครับนี่ แต่เป็นสองกุ๊กครับนี่ เสียงโตคารมดีครับ เชื่องๆนิ่งๆครับนี่ครับ ออดอ้อนดีครับตัวนี้ครับ เรียกเรื่อยๆไม่ทีครับ ต่อได้สายไฟพุ่มไม้ได้หมดครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับ เชื่องๆครับนี่ นิ่งๆครับไม่ได้ดิ้นพวกครับนี่โอนจริงส่งจริงครับนี่ดูครับ นี่ครับนี่ตัวใหญ่ครับนี่ลายสวยมากครับนี่ นี่ นี่ ครับตอนนี้เฉลยก็ประมาณ30 ตัวครับนี่ ไม่ได้โม้ครับนี่ครับเรื่องจริงครับนี่